สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ RUTCH STATION ค่ะ และในวันนี้นะคะก็จะมา unboxing นะคะเพื่อนๆ สิ่งนี้เลย มันก็คือ Camera HD นะคะของ PlayStation 5 นั่นเองนะคะ อันเนี้ยเราเพิ่งสั่งมาเลยนะคะ สดๆ ร้อนๆนะคะ ก็คือสั่งส่งด่วน 2 ชั่วโมงรับนะคะ ในเขตกรุงเทพมหานครเนาะก็คืออันเนี้ยเราอยากได้เพราะว่าอยากจะเอามาถ่ายเวลาที่แบบเล่นเกมนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะได้บันทึกช่วงเวลาที่แบบว่าสำคัญอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อยากดู reaction ของตัวเองนะคะ เวลาที่เล่นเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างสมมุติมาเล่นแบบ Resident Evil Village อย่างนี้นะคะก็แบบเป็นยังไงนะเวลาเล่นแบบตกใจอะไรเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เลยแบบอยากได้กล้องตัวนี้มานะคะ แล้วก็จากที่ไปศึกษามานะคะเขาก็บอกว่ากล้องตัวนี้นะคะ เป็นเลนส์คู่เนาะแล้วก็มีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1080p นะคะก็คือเป็น Full HD นั่นเองเนาะแล้วก็คราวนี้นะคะแล้วก็เลยไปหารีวิวดูนะคะ แต่ว่าพอไปดูรีวิวแล้วเนี่ยของต่างประเทศหรือว่าของ channel อื่นๆเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยคุ้มค่ากับราคาที่ได้มานะคะ คราวนี้ก็เลยเกิดความอยากรู้ค่ะทุกคน จากที่อยากได้นะคะมาเป็นอยากรู้นะคะ มีอยากได้แล้วก็อยากรู้รวมกันนะคะ แล้วก็เลยสั่งมาแล้วกัน แล้วเรามาดูกันว่ากล้อง Camera HD ของ PlayStation 5 นี่นะคะ จะมีประสิทธิภาพยังไงแล้วก็ทำอะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ เรามาเริ่มตั้งแต่แกะกล่องกันเลย ท่าดาห่อมาดีมากเลยนะคะ มีอะไรมาลองให้ด้วย ก็มีห่ออีกชั้นหนึ่งมา มีใบเสร็จนะคะสำหรับ Accessory ของ PlayStation 5 เพื่อนๆ ก็ต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้นะ มันเกี่ยวกับเรื่องของประกันนะคะ ท่าดา มาแล้วนะคะ แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะคะ มันให้อะไรเรามาบ้าง ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,000 กับ 90 บาทนะ แล้วมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นราคาที่สูงมาก ถ้าสมมติว่ามันสามารถถ่ายภาพแบบ Full HD ได้จริงๆ ก็คือคุ้มนะในความรู้สึกแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนคำโฆษณาไหมนะคะ แกะไม่สวยเลย ทึกออกมาแล้วนะคะ มีสิ่งนี้มาให้เป็นคู่มือการติดตั้ง มีแมนนวลนะคะต่างๆ มันก็ในกล่องนะคะก็จะมีตัวกล้องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีสายมาให้ ก็คือมันมาด้วยกันเลยติดมาอย่างนี้ หนึ่งกล่องก็มี1ชิ้นเท่านี้นะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่ามันดีไหมมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกล้องตัวนี้นะคะ เข้ากับทีวีของเรานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการที่เอาสายไปเสียบด้านหลัง PlayStation 5 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งกล้องไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อน โอเคก็คือประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองตั้งค่าไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน นะคะและเดี๋ยวเราไปกันที่การตั้งค่านะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนาะแล้วก็ เลือกตรง อุปกรณ์เสริมก่อนนะคะพอเราเลือกตัวอุปกรณ์เสริมแล้วนี่เรามาที่กล้องค่ะทุกคนแล้วก็ปรับกล้อง HD นะคะปรับกล้อง HD เพื่อให้เห็นตำแหน่งของคุณได้อย่างถูกต้องนะคะเพื่อนๆก็กดตกลงเลยแต่ว่าอันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนี่นะคะก็จะมีสิ่งต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะรกมากข้างหลังต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่ามันเป็นมุมทำงานมุมแบบรีแลกซ์ด้วยนะคะทุกคนมันก็จะถามหลากหลายนะคะ PlayStation 5 จะถ่ายรูปแรกจัดใบหน้าให้อยู่ในกรอบ นะคะตอนที่ตั้งค่ากล้องเมื่อกี้นี้นะคะกล้องมันก็จะถ่ายรูปเราทั้งหมด3มุมด้วยกันที่อยู่ในกล้องเนาะ เสร็จแล้วนั้นนะคะเรามาลองดูตรงที่เขาบอกว่ากล้อง HD ตัวนี้นะคะสามารถที่จะบันทึกภาพของเรานะคะขณะเล่นเกมรวมไปถึงนะคะสามารถที่จะ live streaming นะคะออกไปเวลาที่เราเล่นเกมอีกด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาลองตั้งค่ากันนะคะไปที่การออกอากาศนะคะก็มาดูคุณภาพนะคะตรงนี้มันก็มีให้เราเลือกนะคะหลากหลายเลยนะคะ1920 1080 60 frame rate นะคะก็มีหลากหลายเลยนะคะเราก็เลือกเอาได้เลยเนาะแล้วก็มาที่เสียงทุกคนค่ะเสียงตรงนี้เขาหมายถึงรวมถึงเสียงแชทเอาง่ายๆว่าเป็นเสียงปาร์ตี้ต่างๆเวลาที่เราเล่นเกมแล้วมีเพื่อนเข้ามาร่วมจอยเราก็สามารถที่จะได้ยินเสียงของเพื่อนด้วยนะคะเสียงรางวัลเสียงอะไรอย่างนี้นะคะก็จะได้ยินหมดเลยอันนี้คือการตั้งค่าของเสียงส่วนกล้องเนี่ยนะคะก็มีการตั้งค่าที่หลากหลายเหมือนกันกล้อง PlayStation 5 ทำได้เยอะพอสมควรนะคะเลือกแสดงกล้องได้หรือว่าปิดก็ได้เปิดก็ได้ ขนาดเล็ก ขนาดปานกลางก็จะใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็ขนาดใหญ่ก็คือจะใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเลือกขนาดใหญ่ไว้ก่อน เจาะภาพอันนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมวงกลมใดๆนะคะเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะมี หลายหลายอย่างเหมือนกันนะคะ อันนี้ดูแล้วดูตื่นเต้นด้วย <laughs> ดูตื่นเต้นอยู่ อันนี้ขอเป็นไม่มีไปก่อนเนาะ แล้วก็พลิกกลับ อ๋อสลับด้านได้เพื่อนๆมันก็โอ้มันก็ไม่ได้แย่นะ เอฟเฟกต์อ๋อมันทำได้หลายอย่างอยู่นะทุกคน เพื่อนๆเห็นแล้วอาจจะอยากซื้อมาลองเล่นเหมือนอะไรก็ได้นะแบบบางทีเราเอามาไว้แบบอัดคลิปเวลาเล่นเกมกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะคะ ความโปร่งใส มันสามารถทำได้เพื่อนๆค่ะได้อยู่ได้อยู่ ความสว่างก็ปรับได้ แต่ก็จะมีในส่วนที่เป็นภาพมันมี noise นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านแล้วเนี่ยแสงมันไม่ค่อยดีเนาะเวลามองมันก็จะมี noise เกิดขึ้นนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติของกล้องเนาะก็ประมาณนี้นะคะหลากหลายอ่ะพอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปรับ เลือกปรับได้หรือว่าปรับโฟกัสไปที่ใบหน้าเห็นไหมเขาหาหน้าฉันเจอด้วยก็เป็นการทำคลิปแบบว่าเราต้องตั้งกล้องถ่ายหน้าจอนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยก็ยังไม่มีการ capture เนาะก็อาจจะลำบากนิดนึงในการถ่ายแต่ว่าก็พยายามที่จะถ่ายทอดให้เห็นประสิทธิภาพให้เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดละกันนะคะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามชมแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะ อ่ะเรียบร้อยก็ประมาณนี้มาที่รายการต่อไปเป็นรายการทับซ้อนนั่นหมายความว่าเวลาที่เราสตรีมมิ่งอยู่นั้นสามารถแสดงแชทแสดงกิจกรรมต่างๆหรือไม่ก็เปิดไว้เลยก็ได้นะคะเวลาที่เผื่อแล้วอยากจะลอง stream อะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะได้ข้อความแชทเป็นคำพูดอันนี้ก็คล้ายๆว่าเวลาที่เรา stream อยู่นั้นแล้วมีใครคอมเมนต์ขึ้นมาเนี่ยมันจะอ่านให้ฟังแต่ว่าในฟังก์ชันนี้นะคะไม่ได้รองรับภาษาไทยเนาะก็อาจจะอ่านไม่ออกถ้าสมมติว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์มาเป็นภาษาไทยก็อาจจะอ่านไม่ได้นะคะอันนี้ก็แนะนำว่าปิดไว้ดีกว่านะถ้าเปิดไว้เดี๋ยวอาจจะรำคาญกันเปล่าๆนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะนะคะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานมันดูแล้วกันนะคะเพื่อนๆก็เท่าที่เราดูมาเนาะตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่ากล้องตัวนี้นะคะจะสามารถที่จะบันทึกขณะที่เราเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่โดยที่เราบันทึกแบบไม่ได้ stream นะคะที่เราเข้าใจนะอันนี้คือความเข้าใจของเราก่อนที่เราไปศึกษาหาข้อมูลมานะคะเราเข้าใจว่ากล้องตัวนี้เนี่ยจะสามารถบันทึกหน้าของเราได้เวลาที่เราเล่นเกมแล้วก็มีช็อตที่สำคัญสำคัญนะคะก็จะได้เห็นหน้าของตัวเองแต่ปรากฏว่าเหมือนกับพอเข้ามาตั้งค่าระบบต่างๆใดๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ากล้องตัวนี้นะคะไม่สามารถที่จะบันทึกหรือว่าเห็นหน้าของเราได้ถ้าเราไม่ออกอากาศหมายความว่ามันจะเห็นหน้าเราก็ต่อเมื่อเราทำการสตรีมมิ่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะลองสตรีมมิ่งนะคะให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะแล้วขอเอาเป็น Astro Playroom ก่อนแล้วกันนะคะอันนี้เป็นแค่การทดลองออกอากาศเนาะ ก็กดที่ปุ่ม create นะคะก็คือปุ่มแชร์นั่นแหละอยู่บนสุดซ้ายมือนะคะแล้วก็คลิกไปตรงที่ออกอากาศนะคะเพื่อนๆพอคลิกตรงที่ออกอากาศเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะออกอากาศผ่านช่องทางไหนอันนี้คือที่เราเลือกไว้นะคะก็คือเป็น Twitch เนาะอ่ะก็สามารถที่จะใส่ชื่อเรื่องราวว่าเราจะทวิตอะไรได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราเขียนเป็นทดสอบแล้วกันนะคะ ทดสอบ สามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือถ้าใครที่มีช่อง YouTube ก็สามารถที่จะ live stream ไปทางช่อง YouTube ได้เช่นเดียวกันนะคะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็คลิกตรงที่บอกว่าถ่ายทอดสด พอเราคลิกเริ่มออกอากาศเสร็จปุ๊บมันก็จะมี pop-up ด้านซ้ายมือขึ้นมานะคะ เป็นกล้องนั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลื่อนได้ว่าให้มันไปอยู่ตรงไหน ซึ่งก็เป็นหน้าของเรานะคะก็สามารถเลื่อนได้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ อันนี้คือเราได้ทำการออกอากาศแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าเราประมาณนี้เนาะ ก็สามารถที่จะเล่นเกมไปได้แล้วก็เห็นหน้าเราไปได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปโผล่ที่ช่อง Twitch ของรัฐนะคะ ว่าตอนนี้เราก็กำลังที่จะ live stream เกมนี้อยู่เนาะก็จะเห็นหน้าเราแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะเล่นเกมได้เลยตามปกตินะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะ พอเราต้องการจะยกเลิกเราก็มาที่ออกอากาศเหมือนเดิมแล้วก็หยุดออกอากาศนะคะคุณต้องการหยุดออกอากาศหรือเปล่าใช่นะคะ ก็หยุดออกอากาศแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างเป็นคล้ายๆว่าเป็น unboxing นะคะ แล้วก็เป็นการทดสอบประสิทธิภาพ รวมไปถึงว่ารีวิวให้เพื่อนๆเห็นเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะถ้าสำหรับรัฐนะ ถามความรู้สึกนะตอนนี้นะคะว่ารู้สึกยังไงกับเจ้ากล้องตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคะแนนเต็ม 10 แล้วขอให้อยู่ที่ 6 แล้วกันแล้วไม่ได้ appreciate มาก เพราะว่า 1 เลยคือโอเค ตอนแรกจะตัดสินใจซื้อเพราะเราคิดว่ามันสามารถที่จะอัดวิดีโอได้ ขณะที่เรากำลังเล่นอยู่ เพราะว่าเราศึกษามามันเขียนไว้ประมาณนั้นเนาะแต่พอมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเราหาปุ่มอัดวิดีโอไม่ได้นะคะ ก็คือจะสามารถจะทำได้แค่สามารถสตรีมมิ่งออกไปแค่นั้นเองนะคะ ก็ได้อยู่ถ้ามองในมุมนั้นอย่างเดียวก็ถือว่าดีเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของคุณภาพการแสดงผลเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Full HD นะคะ ก็ได้อยู่นะพูดในเรื่องของกล้องก็โอเคไม่ได้แย่มาก แต่มันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ให้คะแนนเลยที่ 6 เต็ม 10 เพราะว่าวัตถุประสงค์ของรัฐคือรัฐอยากได้เอามาอัดหน้าจอหน้าตัวเองเวลาเล่นเกมไม่ได้อยากเอามาแบบสตรีมมิ่งนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็เป็นความรู้เนาะแล้วก็เป็น accessory อีกตัวหนึ่งนะที่ใครกำลังเล็งอยู่หรือว่าเอ๊ะซื้อมาดีไหมหรือยังไม่ซื้อดีก็ถ้าสมมติว่าชมคลิปนี้แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกล้อง HD Camera ตัวนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อกล้องตัวนี้อยู่เนาะก็ดูรีวิวจากรัฐไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเข้าใจแล้วก็เข้าใจวัตถุประสงค์และคุณประโยชน์ของกล้องตัวนี้มากขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย